ไปรุ่มน้ำตาปีเมืองคนดีสุราษฎร์ธานีนะ <laughs> จะบอกหาย ตอนถ้าท้องอิ่มและปากไม่อดความรันทดก็จะไม่เกิดขึ้นในชุมชนตำบลทุ่งกงและตำบลท่าทองใหม่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนา <laughs> จะบอกหาย
อยู่ที่ไหนกันคะ
สุราษฎร์ธานี
ไทยแลนด์
น้องเดินควงกับพี่ชมตาปีแม่น้ำสดใส
มาทำอะไรกันคะ
มาสร้างสรรค์อาชีพดีๆ
<laughs>
จากพิษภัยแล้งทางการและผู้นำท้องที่เลยสนับสนุนให้ชาวบ้านตั้งกลุ่มทำเครื่องแกงจำหน่ายส่วนหนึ่งปลูกส่วนหนึ่งเอามาแปรรูปปรากฏว่าผู้นำกลุ่มทำด้วยใจคัดสรรแต่วัตถุดิบดีๆทำคุณภาพจนขณะนี้ติดตลาดบนแล้วขณะที่ผู้ปลูกสมุนไพรขิงข่าตะไคร้ก็จำหน่ายวัตถุดิบไปให้ที่อื่นๆด้วยคุณภาพของเครื่องแกงวันนี้ต้องดีกว่าวันก่อน
เราจะทำอาหารที่ถูกหลักอนามัยแล้วก็สะอาด
รักษาคุณภาพ
ใช่ค่ะ
นะ
อีกกลุ่มเป็นกลุ่มทำปลาแดดเดียวส่วนใหญ่เป็นพี่น้องมุสลิมซื้อปลาทูแขกจากทุกน่านน้ำเอามาแปรรูปแล้วทอดเขาปรุงรสเฉพาะฝีมืออร่อยมากแต่ข้อเสียอยู่ที่ถ้าข้ามคืนรสชาติจะไม่เสถียรวันนี้กลุ่มเติบโตขึ้นมากและหลายคนทำเป็นอาชีพหลัก
ทำไมเดินได้ดี
12 ปีเต็มๆพยายามสร้างกลุ่มให้มีพลังสร้างรายได้
วันนี้มันโตขึ้น
โตขึ้นครับ
บางคนอาชีพหลักไปแล้ว
ใช่ครับ
เราจะเน้นความสดสะอาดจะมีป้ายฮาลาล
ฮาลาลด้วย
ผู้ริเริ่มไว้เมื่อเห็นความก้าวหน้าก็ดีใจและเป็นกำลังใจให้เรื่อยไป
มีงบประมาณส่วนไหนผลักดันไปจนเข้มแข็งยืนได้ด้วยตัวเองเครื่องแกงขายทั่วประเทศไทยบางครั้งส่งไปถึงอเมริกานะครับ
โอ้ good people
Think good
โอเค
ชาวบ้านชื่นชอบผู้นำท้องถิ่นที่รู้จักแก้ปัญหาเป็นอย่างมาก
ปากท้องของชาวบ้านนี่สำคัญ
สำคัญครับ
ยังไงเราต้องดูแลเรื่องปากท้องเป็นสำคัญ
ใช่ครับ
งั้นแก้ได้ไหม
แก้ได้ครับ
อันนี้ใครเย้
วันนั้นมีคู่ชิงประธานาธิบดีของทรัมป์ก็มาดูงานด้วย
Are you okay?
ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย
ปากท้องเป็นปัญหาแรกของชุมชนถ้าท้องอิ่มปากไม่อดหมดปัญหาขอรับ
มันมาก สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองคนดีพี่น้องจำไว้ หอยก็ใหญ่ไข่ก็แดงด้วยยังไง เมืองร้อยเกาะเงาะถูกใจธรรมะใจก็มากมี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปพันนี่ว่าถ้าผู้นำเข้าใจปัญหาชาวบ้านนั่นละคือแก้ปัญหาแล้วกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนา <laughs> จะบอกหาย
เมืองร้อยเกาะเงาะถูกใจธรรมะใจก็มากมี ไปลุ่มน้ำบางปะกงดงคนเก่งฉะเชิงเทราเด้อ
สิบอกให้
ตอนโรงเรียนวัดชุมชนและบ้านถ้าสมัครสมานกลมเกลียวเหนียวแน่นกันได้แผ่นดินไทยสงบสุขนะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทรา
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
โรงเรียนวัดจุกกระเชอจังหวัด
ฉะเชิงเทราค่ะ
นะโม นะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงหน้าทอง
มาทำอะไรกันคะ
มาทำสิ่งที่เป็นมงคลแก่สังคม
โรงเรียนวัดจุกเชอของอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีแค่ม.3 แต่เห็นรายชื่อศิษย์เก่าแล้วแทบหงายท้องเพราะแต่ละคนใหญ่ๆช่วยงานชาติกันทั้งสิ้นมีตั้งแต่อดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมผอ.โรงพยาบาลพลเรือเอกอธิบดีรองอธิบดีผอ.วิทยาลัยและสำคัญคือเจ้าอาวาสวัดจุกเชอวันก่อนผมขอกล้าไม้มงคลจากท่านพินิจจารุสมบัติอดีตรองนายกมาปลูกกันที่โรงเรียนนี้เพื่อให้เป็นโรงเรียนร่มรื่น
ความหมายทำให้โรงเรียนของเราร่มรื่นวัดก็ร่มเย็นชุมชนนักเรียนคุณครูมีความสุขค่ะ
นี่ท่านดูเวลามีงานหรือกิจกรรมทีหนึ่งที่วัดจุกเชอวัดแทบแตกเพราะคนหลั่งไหลกันมาเนืองแน่นเป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นหน้าที่ของรพสตและอสมต้องมาคอยคัดกรองสกรีนคนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19
อสมอสนี่ก็คืออาสาอยู่แล้วครับมาด้วยใจที่อยากจะช่วย
ช่วยสังคมด้วยใจ
ครับผม
โรงเรียนวัดและชุมชนร่วมไม้ร่วมมือกันดีมีตลกมาเล่งลั่วความศรัทธาและบารมีทำให้คนมุ่งมาเพื่อหาของดี
ศรัทธาท่านปกป้องคุ้มภัยให้เรามีกินมีใช้
ของดีคืออะไรครับหลวงพ่อ
ความปรารถนาดีอยากให้เขาพ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายไม่รู้เขาจะคิดถึงหรือเปล่าอย่างน้อยเขามามีที่นอนกินฟรี <laughs> ได้ของไปแต่เขาไปขายเขาก็ได้สตางค์เลี้ยงเขาได้
ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย
วัดยังเป็นที่พึ่งของคนได้ทั้งกายคือมีอาหารกินใจคือได้เครื่องยึดเหนี่ยวที่เขาเชื่อว่าจะนำไปต่อสู้กับการทำมาหากินให้อยู่รอดปลอดภัยขอรับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปไหมวันนี้ขอเชิญน้องพี่ไปวัดกันแหละเอาเห็นกันและเมื่อแวะมาที่วัดพระทำสิ่งดีๆเห็นไหมน้องพี่จึงมีสุขสันต์ไปเถิดไปแวะวัดกันแล้วใจท่านจะพลันสุขใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าววัดรอโรงเรียนบอบ้านและชอชุมชนจักต้องอยู่คู่กันไปเพื่อความสุขกายสบายใจนะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทรา
ไปเถิดไปแวะวัดกันแล้วใจท่าน
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราคำรณนะ <laughs> จะบอกให้